เมื่อเรานะคะทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกด OBS ที่ F4 ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ การหาค่าพื้นที่ค่ะ ซึ่งกล้องที่เรามาสาธิตวันนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการเลือกโหมดการยิงกันนะคะ โดยกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะกด F4 EDM ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมายิงกันแบบ non prism นะคะ ซึ่งเรานะคะได้ทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกด ESC เพื่อออกจากหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะกดเข้าไปที่ปุ่มเมนู F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเลือกที่โปรแกรม AREA Cal ค่ะ กด Enter เข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter อีกครั้งที่โปรแกรม AREA ค่ะ สำหรับโปรแกรม AREA นะคะ จะมีให้เราเลือกใช้งานอยู่ 2 รูปแบบนะคะสำหรับรูปแบบที่ 1 นะคะ จะเป็นการเรียกใช้ไฟล์งานเดิมนะคะ และรูปแบบที่ 2 นะคะ จะเป็นการหาค่าพื้นที่นะคะ จากพื้นที่จริงค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเลือกกันที่รูปแบบที่ 2 นะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด F4 OBS ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกที่เราต้องการหาค่าพื้นที่นะคะ จากนั้นนะคะกด Mask ที่ F3 ค่ะ และกดโอเคที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันมาจุดที่ 2 ให้เรานะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ที่เราต้องการหาค่าพื้นที่ค่ะ เมื่อเรานะคะทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกด OBS ที่ F4 ค่ะ และกด Mask ที่ F3 นะคะ จากนั้นนะคะกดโอเคที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันเป็นจุดที่ 3 มาให้เรานะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 3 ที่เราต้องการหาค่าพื้นที่ค่ะ เมื่อเรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกด OBS ที่ F4 ค่ะ และกด Mask ที่ F3 ค่ะ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ เมื่อเราทำการยิงครบทั้ง 3 จุดแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะทำการคำนวณค่าพื้นที่จริงมาให้เราแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่ Cal F2 นะคะ แต่ถ้าหากเราต้องการหาค่าพื้นที่ในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้เรากด F4 OBS แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะยิงทั้งหมด 3 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่าพื้นที่จริงที่ได้กันนะคะ กดเข้าไปที่ Cal F2 ค่ะ และตัวกล้องนะคะก็ได้ทำการคำนวณค่าพื้นที่ที่เรายิงไปทั้ง 3 จุดมาให้เราแล้วนะคะ จะได้อยู่ที่ 0.003 ตารางเมตรค่ะ หากเรานะคะต้องการบันทึกค่าพิกัดตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ F1 REC ค่ะ และตัวกล้องนะคะก็จะทำการบันทึกค่าพิกัดที่เรายิงไปเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้าที่เรานำมาแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ